สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกคน วันนี้พี่ปิยะคนนครพนมจะพามาเก็บเกาลัดจ้า มันร่วงแล้ว นี่จ้ะ มาดูกันเลย อันดับแรกเราต้องใส่ถุงมือแบบนี้ก่อนจ้ะสองข้าง เดี๋ยวเราพามาดู ว่ามันมันมันร่วงแล้วมันเป็นแบบไหน นี่ นี่เอาแกะให้ดูหน่อย นี่จ้ะ
อุ๊ย
ใส่ถุงมือแล้วก็แกะดูดูลูกมัน ดูใหญ่มาก จะเก็บเอาแบบนี้เลย โชว์หน่อยสิ ใหญ่ไหม โอเค
เม็ดใหญ่อยู่
เม็ดใหญ่มาก เนี่ย แบบนี้นี่ไง
นี่เป็นแมงไม่เอาทิ้งแล้ว
แมงเหรอ
อืม
ใช่หรือเปล่า
เออ
เหรอ เก็บไปก่อน เป็นแมงหรือเปล่าไม่รู้เก็บไปก่อน ตอนนี้มัน หายาก นี่จะเดี๋ยวพามาดู อันนี้ต้นนี้มัน เมื่อวานเขา มีคนที่ทำงานเขามาเก็บมันก็เลย มันก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่จ้ะ เนี่ย ต้องได้ปีนเอา นี่สามลูก เดี๋ยวใส่ถุงมือแป๊บนึงจ้ะ จะพาเก็บ อันนั้นเปลือกมัน นี่จ้า เราเก็บเลย นี่ ลูกใหญ่ๆ อยู่ไหนหมดเนาะ อยู่ไหนหมดเนาะ นี่จะลูกนึงตอนนี้มันร่วงยังไม่เยอะมันก็เลย หาเม็ดยาก ถ้าต้นไหนที่ ที่มันดกๆก็ เราก็จะไม่ไม่ต้องหาเยอะ มองไปมันก็จะโกง เอ้ยมันก็จะ ร่วงอยู่ตามพื้นนะ แต่ตอนนี้มันร่วงยังไม่เยอะเนี่ย แล้วอีกอย่างก็มีคนมาเก็บไปเมื่อวาน ต้นเนี้ย มันก็เลย มันก็เลยไม่เยอะ อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก มันก็ ไม่มีเลย ส่วนมากมีแต่เปลือกที่เขา ที่เขาเก็บแล้วเนาะ นี่ เจออีกลูกนึง นี่ อันนี้สามเม็ดเลย นี่จ้าสามเม็ดเลย แล้วเราก็ แกะมัน แกะมันอย่างนี้ แต่ว่าเราต้องใส่ถุงมือเนาะ ว่าหนามมันเยอะ โอ้ยแกะมือเดียวก็ไม่ถนัด นี่จ้า ได้สามเม็ดเลยลูกนี้ ตัวเปลือก เปลือกมันบางมาก ตัวนี้ เปลือกบางมาก ลูกใหญ่ นี่เจออีก เจออีกเม็ดหนึ่งแล้ว ใช่ไหม โอ้มีแต่เปลือก นี่จ้ะ ไม่มีเลย มีแต่เปลือก หาอีก หาก่อน หาก่อน หาก่อนนะจ๊ะ นี่ มันอยู่นี่ โอ้ย มีแต่เปลือกเขาเก็บเอาหมดแล้ว นี่จ้ะ เจออีก แต่ว่ามันต้องแกะ โอ้แกะยาก เดี๋ยวเก็บ เก็บทั้งอันนี้เลย เก็บใส่ตะกร้าก่อน เดี๋ยวไปให้ อีกคนหนึ่งเก็บ แงะ แงะให้ นี่เจออีก นี่ สองเม็ด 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 นี่ อันนี้ สามเม็ดจ้า ใหญ่ ใหญ่มากบอก อันนี้ยังไม่แก่ดีเท่าไหร่ อืม อืม เดี๋ยว มีอีกไหม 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 โอ้ ลูก ลูกอ่อนๆมันก็ร่วงมาด้วยอ่ะ นี่ นี่ สามเม็ด สามเม็ด